สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของการทำบุญ หมู่บ้านของหมู่บ้านแจ็คเองค่ะ แล้วก็การทำบุญนี้ก็ จะมีการสะเดาะเคราะห์พิธีสะเดาะเคราะห์นะคะให้กับชาวบ้านด้วยค่ะ สายสิญจน์ที่อยู่ข้างบนเนี่ยที่เห็นนะคะก็คือเป็นสายสิญจน์ที่เตรียมจะให้แต่ละคนสะเดาะเคราะห์แล้วก็ในบาทนี้ก็จะเป็นคนที่จะมาสะเดาะเคราะห์ก็จะต้องมีการตัดเล็บมือเล็บเท้าแล้วก็ตัดผมนะคะแล้วก็มีวันเดือนปีเกิดใส่กระดาษนะคะเอามาไว้ในเปนี้แล้วก็จำนวนเงินกี่บาทตามอายุนะคะเอามาไว้ในบาทเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะในนี้ก็จะมีรายละเอียดนะคะมีกับข้าวแล้วก็ปั้นหุ่นคนด้วยแป้งนะคะ หลายอย่างค่ะแล้วก็ในนี้ก็น่าจะเรียกเป็นใบเป็นอะไรคะเป็น ไม่ทราบอะค่ะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นทางพิธีทางบ้านนะคะและนี่ก็คือ สายสิญจน์ที่โยงนะคะเตรียมที่จะให้ ชาวบ้านมานั่งทำพิธีกันนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะได้เห็นนะคะว่าเขามีการขั้นตอนการทำพิธีของการสะเดาะเคราะห์ยังไงนะคะ ค่ะตอนนี้ก็มีการรับศีลรับพรจากพระคุณเจ้าก่อนนะคะ แต่ละคนก็มานั่งกันตามช่องของสายสิญจน์นะคะที่อยู่บนหัวนะคะซึ่งพันไว้เตรียมที่จะ เอามา เวลาทำการสะเดาะเคราะห์นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะรับศีลรับพรกันเสร็จแล้ว จากนี้ไปนะคะก็จะมีการจุดเทียนค่ะจุดเทียนที่อยู่ในโอ่งเห็นไหมคะ เทียนสองเล่มใหญ่ๆแล้วก็โอ่งขนาดนั้นนะคะสำหรับ ทำพิธีน้ำมนต์ค่ะสำหรับทำน้ำมนต์นะคะ แล้วก็เจ้าอาวาส นะคะเจ้าอาวาสวัดก็ท่านพระครูค่ะจริงๆแล้วท่านเจ้าอาวาสวัดเนี่ยจะเป็นเจ้าคณะอำเภอนะคะของอำเภอท่าตูมเองค่ะ แต่ว่า ท่านไม่ได้จำวัดอยู่ที่วัดใหญ่ที่อำเภอท่าตูมแต่ว่า ท่าน จำวัดอยู่ที่บ้านปรีงเพราะว่าท่านบวช กับบ้านปรีงมานานค่ะท่านก็เลยขอจำวัดที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ แต่ละคนก็ดึงสายสิญจน์ออกมาแล้วค่ะแล้วก็เอามาพันใส่กับหัวของตัวเองนะคะ กำลังใส่ ในหัวของตัวเองค่ะแต่ละคนนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ ก็เจ้าอาวาสวัดก็จะเข้ามานั่งใน อาสนะหรือเปล่าคะ ท่านเจ้าอาวาส
นะเมตังสเมตาปทันตาอวิคิตจิตาปริตังพนันตุ
ท่านเจ้าอาวาส ท่านเจ้าพระครูเนี่ยแหละค่ะนี่ท่านมานั่งแล้วค่ะ เพื่อที่จะทำพิธีสะเดาะเคราะห์นะคะ แล้วก
สักเคกาเมจารูเปคิริสิขะตตเตจันตลิเควิมาเนทีเป
็ ภาษาที่ ท่าน สวดนะคะ ก็จะเป็นภาษาบาลีคู่กับภาษาเขมรที่สวดสะเดาะเคราะห์นะคะ
รัตเทจะคาเม ตะรุวนะคหาเนเคหะวัตุมิเคเตภุมมาชยันตุ
ระยะเวลาที่ ท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าพระครู
เทวาชละทละวิสเมยกขันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธานังสรนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวะนิพานังสรนังกัจฉามิ
สวดนะคะ ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงสวดสะเดาะเคราะห์นะคะ ซึ่งในพิธีทางบ้านนะคะ เวลาเสร็จจากการสวดแล้วก็จะมีข้าวสารมาเกี่ยวข้องนะคะก็จะมี นำข้าวสารมา โปรยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไล่สิ่งที่ไม่ดีออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อิติปิโสภควาขนมปกรุณาทรงกราบถวายบังคมกรบบูชา
แล้วก็จะมีโปรยข้าวสาร ซึ่งจริงๆแจ็คเองก็ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าที่ควร แต่ว่า
ดลคุณพระพุทธองค์ គ្រប់
คือเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านนานใช่ไหมคะเพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านก็
พระองค์ ដែល សុខកាយថ្វាយ បន្ទា គោរពបូជាដោយចិត្ត ទាំងអស់ ទៅ ទូទូពីកំពូល ភ្នំ
พอมาเห็นพิธีก็ พิธีของชาวเขมร บ้านเรานี่ก็มีขั้นตอนอยู่เยอะมากเลยอะค่ะ
ជើញ ចូល ក្រុមប្រជុំ ទាំងអស់
เยอะมากเลยในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยจะมี
1 2 3 4 5 6 7 8
พิธีหลายอย่างมากเลยค่ะ พิธีทำ อะไรคะ ทำบุญข้าวสากนะคะ โอ้ เยอะค่ะ เยอะ เยอะจริงๆ นี่ท่านเจ้าอาวาสนะคะก็
ចរមមេពុទ្ធ ទេ ប្រមុំ ភ្លឺស្រី ជីតបកឬស ធុ ព្រា ចែកដី ជំភាភ័យ ចម្លែក អស់ ទ្រពទាំង សម្បទា ហងកធោ ញប់ ធម្មោ ញប់សង្ឃោញប់ ពុទ្ធោ មោ ពុទ្ធ សៈ ធម្មោ មោ ធម្ម សៈ សង្ឃោ មោ សង្ឃ សៈ ព្រាความได้สายะเจียงโลสวา
ไม่ สวดเสร็จแล้วค่ะช่วงนี้สวดเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็แต่ละคนก็จะ ใกล้คือตอนนี้ณคืนนี้นะคะใกล้เสร็จพิธีละใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ คือโดยปกติแล้วเส้นสายสิญจน์ตัวนี้นะคะ
ยะ 1 2 3
พอหลังจากที่
4 5
ทำการ ทำพิธีเสร็จแล้วก็จะมัดไว้คืนค่ะ และเนี่ยมาตอนเช้า เห็นไหมคะ สายสิญจน์ถูกมัดไว้คืน หลังจากนั้นชาวบ้านก็จะมาวัดกันตอนเช้าเพื่อที่จะมาใส่บาตรกันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มาเตรียมตัวกันใส่บาตร พระคุณเจ้าก็ มา พร้อมแล้วค่ะ แล้วก็ ชาวบ้านก็จะใส่บาตรกันนะคะ สังเกตนะคะ มีแต่ผ้าไหมเลยนะคะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะ อุ้ยลืมไปค่ะ นี่เป็นอาหารหวานนะคะ ที่สำหรับถวายพระนะคะ จัดเตรียมไว้นะคะ หลังจากใส่บาตรเสร็จก็จะถวาย อาหารเช้านะคะ พระฉันเช้าค่ะ ค่ะ ก็จะนั่งรอกันนะคะ ว่าจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของผ้าไหมอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านหรือว่าคนที่สูงอายุอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็นผ้าถุงโฮลนะคะ อัมพรมแล้วก็สมอ ส่วนใหญ่นะคะ ก็ สำหรับคนที่สูงอายุนะคะ แต่สำหรับคนที่อายุน้อยๆก็จะเป็นผ้าซิ่นสวยๆส่วนใหญ่นะคะ กำลังจะบอกให้ชมรูปค่ะ แต่ว่าคงเห็นไม่ชัดอะค่ะ รูปที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมอะค่ะ ที่จะกำลังโชว์ให้ดูเนี้ยค่ะ รูปนี้นะตั้งแต่จะเกิดมานะคะ ก็เห็นแล้วอะ จนสีจางหมดแล้วอะค่ะ คือดูไม่เป็นสีแล้ว เอาเป็นสีฟ้าๆแล้วอะค่ะ ทีเนี้ย จะ คือเป็นร้อยปีหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ คือเก่าแก่มาก เป็นลักษณะของรูปที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอะค่ะ เล่าเรื่องของพระพุทธเจ้าแต่ละอันแต่ละอันแต่ละกรอบแต่ละกรอบอะนะคะ ชูชกกัณหาชาลีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ เพียงแต่แจ็คอยากจะโชว์ว่าที่หมู่บ้านแจ็คก็มีของเก่าแก่โบราณนะคะ อย่างรูปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ นานหลายปีมากค่ะ ก็เลยอยากจะโชว์ อยากจะบอกค่ะ จนสีซีดหมดเลยนะคะ จากสีแบบสีธรรมดาเท่าที่จำได้เมื่อตอนสมัยที่ไปเล่นที่วัดบ่อยๆ จะเป็นสีสวยนะคะ แต่ตอนนี้เป็นสีฟ้าหมดแล้วค่ะ นานแล้วค่ะ นะคะ ก็ยังดีนะคะที่แถวบ้านยังมีอนุรักษ์ ของเก่าๆกันอยู่หลายอย่างเหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆจ๋าที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ